คือปกติอะเวลาที่เราสร้าง Presenter ของแบรนด์ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้แบบนางแบบมาร้องเพลงก็คือเราก็ต้องอัดคลิปวิดีโอเขาไงแต่อันนี้ก็คือเผื่อแบบกรณีที่อยู่ดีๆมีแคมเปญเกิดใหม่
ใช่
หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเพลงใหม่ แต่แบบเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนางแบบไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ
ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน
เริ่มจากการใช้ AI ชื่อ Speech Note ในการอัดเสียงถ้าเราไม่อยากที่จะพิมพ์เอง
ค่ะ
แล้วเราก็โยนเข้า ChatGPT
ค่ะ
ในการวิเคราะห์เหมือนการพิมพ์แหละสร้างแบรนด์ขึ้นมา แล้วเราก็ขอเป็น Mid Journey Prompt
ค่ะ
พร้อมในการสร้างรูป แล้วเราก็มาขอเป็นเพลง jingle ของแบรนด์
อืม
ให้เจ้าห้องแชทเดิม
ค่ะ
ChatGPT ช่วยคิดให้
ค่ะ
แล้วเข้า Suno
คือไปขอเนื้อเพลงจาก ChatGPT เพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่าเราคุยกับห้องแชทเดิมที่เขารู้จักแบรนด์เราอยู่แล้ว
ครับ
ก็คุยต่อยอดได้
ฉะนั้นตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับ มีรูปหนึ่งรูปกับมีไฟล์เสียง เราจะเข้าไปที่แอปตัวสุดท้ายที่ชื่อว่า Hedra Hedra ฮะ .com เป็น AI หนึ่งตัวที่น่าสนใจ เราสามารถใส่รูปนิ่งและไฟล์เพลงเข้าไป ให้น้อง lip sync ได้เลย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้
ตื่นมาทุกเช้า เธอก็รอ
เฮ้ย ปากก็ตรงอยู่นะ
เออ
เสียงเมียวเบาๆทำใจละลาย
เฮ้ยแมวขยับด้วยอ่ะ
เฮ้ยน่าร
โลกัทั้งใบ
ก
มียาว
แมวพยายามหนี
upon you ดูแลด้วยใจ
ปากเป๊ะมาก
<laughs> ใช่